ดาวพฤหัสนะคะหลังจากย้ายภพเรือนนะคะก็จะเดินโคจรเร็วกว่าปกตินะก็จะเป็นช่วง3เดือนนะคะที่ดาวพฤหัสส่งผลอย่างรวดเร็วนะเนื่องจากมีการโคจรที่มันไวกว่าเดิมนะคะสำหรับชาวตุลและชาวเมษนะคะจะส่งผลอย่างไรบ้างเมื่อดาวพฤหัสโคจรแบบนี้นะคะชาวตุลรับฟังได้เลยนะคะส่วนชาวเมษรับฟังได้ในช่วงนาทีที่6เป็นต้นไปสำหรับท่านใดเพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะของชาวตุลนะจะมีการโคจรอย่างรวดเร็วในภพเรือนที่เรียกว่าภพมรณะนะคะโดยดาวพฤหัสก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมเรื่องพี่น้องเรื่องแวดวงรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงกลุ่มเชิงทีมนะคะเมื่อเดินโคจรอย่างรวดเร็วในภพมรณะนะคะชาวตุลนะคะในช่วง3เดือนนี้ก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการงานนะหากต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะมีลักษณะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมได้บางคนนะคะก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเรื่องพี่น้องคนใกล้ตัวด้วยนะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ชาวตุลนะคะก็จะพบกับเรื่องการปรับตัวต่างๆการเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบตัวได้นะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะมันอาจจะหมายถึงเรื่อง connection เรื่องแวดวงก็ได้นะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนมรณะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะก็อาจจะเป็นจังหวะดีในเชิงการขยับขยายแวดวงนะหากทำงานที่ต้องมี connection นะคะก็อาจจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องต่างชาติต่างภาษาได้นะคะเรื่องอะไรที่เป็นเทคโนโลยีความไฮเทคทันสมัยนะมามีส่วนร่วมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะไม่ว่าจะ นำมาใช้ในการงานนะหรือว่าเป็นช่วงที่ต้องศึกษาอะไรใหม่ๆในเชิงเทคโนโลยีนะคะ นอกจากนี้นะคะก็หมายถึงเดินทางได้นะโดยช่วงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่มีทั้งการเดินทางระยะสั้นนะคะเที่ยวไปเที่ยวมาหรือว่าการเดินทางไกลร่วมด้วยนะเนื่องจากดาวในภพเรือนมรณะนะคะก็คือเรื่องเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างแดนต่างประเทศในส่วนหนึ่งได้ด้วยนะคะสำหรับความหมายอีกอย่างหนึ่งของดาวพฤหัสของชาวตุลก็คือเจ้าเรือนอรินะเรื่องอุปสรรคปัญหาภาระต่างๆนะคะเข้าสู่ภพเรือนที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงดังนั้นก็มีเหตุ3เดือนนี้นะคะอาจจะจัดการปัญหาบางอย่างออกไปได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินบางตัวนะที่ปิดจบได้นะคะเรื่องของคู่แข่งศัตรูนะหรือจบวาระอะไรบางอย่างส่งผลให้เรื่องของภาระหน้าที่การแบกรับนะมันมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะเป็นช่วงที่หากมีศัตรูนะคะหรือว่า อยู่ในช่วงแข่งขันนะมีคนที่จะคอยตัดสินประเมินเราอยู่นะหรือเป็นช่วงที่ถูกจับจ้องมองเรื่องผลงานต่างๆก็จะเป็นจังหวะที่ ศัตรูก็ทำอะไรมากไม่ได้นะเนื่องจากดาวมันไปอยู่ในภพเรือนมรณะก็ส่งผลให้ความเป็นอริคืออุปสรรคศัตรูนะคะมันก็แพ้พ่ายไปนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้นะคะ ก็เป็นพินทุบาทด้วยนะเมื่อพินทุบาทโคจรรวดเร็วนะคะ ชาวตุลช่วงนี้ทำอะไรในเชิงกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะก็อาจจะมีปัญหาขลุกขลักความถูกเอารัดเอาเปรียบไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เรื่องของอะไรที่เป็นเชิงการเรียนการศึกษานะก็อาจจะเจออุปสรรคที่ต้องใช้ความพยายามสูงขึ้น นอกจากนี้นะคะในเชิงเรื่องของ ความรับผิดชอบนะอะไรที่เกี่ยวข้องกับค่าเล่าเรียนการส่งเสีย การดูแลใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการศึกษาของบุตรหลานบริวารนะมันอาจจะเป็นภาระหน้าที่หลักๆของชาวตุลในช่วงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสนะคะไปอยู่ในภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะนะคะก็อาจจะหมายถึงนะมันเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์มรดกอะไรที่เป็นเชิงสืบทอดกิจการหรืออะไรที่เป็นเชิงสินทรัพย์ที่ถือครองไว้นานแล้วช่วงนี้อาจจะมีความไปเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะเช่นการพูดคุยเจรจาแบ่งสรรปันส่วนนะคะหรือว่า มีเหตุนะให้ต้องซ่อมแซมข้าวของใช้เงินไปกับเรื่องของการปรับปรุงตกแต่งต่างๆนะหรืออะไรที่เป็นเชิงรีโนเวทเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะใช้เงินไปกับการแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องเหล่านี้ได้นะคะสำหรับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูนะคะจะอยู่ตำแหน่งตรงข้ามกับเรื่องเงินของชาวตุลนะคะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นช่วง3เดือนนะหากไปดำเนินกิจกรรมในเชิงการเงินนะคะอาจจะมีเหตุให้ได้สินเชื่อวงเงินเครดิตนะหรือการรีไฟแนนซ์ได้เงินบางอย่างมาจากเรื่องสินทรัพย์ได้นะคะอย่างไรก็ดีก็จะเป็นจังหวะที่ความเป็นพินทุบาทเดินเร็วด้วยนะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเงินทองนะในการเบิกจ่ายเอกสารนะหรือความติดขัดบางอย่างที่เกิดขึ้นจากกฎเกณฑ์กฎระเบียบบางทีก็จะมีเหตุเหล่านี้ให้แก้ไขเกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์อยู่บ้างนะในช่วง3เดือนนี้นะคะสำหรับในเชิงความหมายเรื่องมรณะนะคะก็อาจจะส่งผลดีกับกิจกรรมบางประเภทนะที่ไปเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานนะคะก็คือ ในเชิงสุขภาพนะคะอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์อะไรในเชิงสุขภาพหยูกยาความป่วยความเจ็บความตายนะคะก็อาจจะส่งผลดีในขณะเดียวกันมันก็อาจจะหมายถึงมีกิจกรรมที่มักต้องเกี่ยวข้องกับสุขภาพเกี่ยวข้องด้วยนะดังนั้นชาวตุลก็ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะในช่วง3เดือนที่ดาวโคจรอย่างรวดเร็วในภพเรือนมรณะนะคะในช่วง3เดือนนี้นะคะก็ถือว่าดาวรับผลนะคะก็จะเดินโคจรไปอยู่ในโค้งที่อาจจะส่งผลดีกับชาวตุลนะในเชิงได้รับผลจากมรณะได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นเชิงเรื่องเงินที่ขายของเก่าเดิมออกไปได้นะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะหรือว่าเงินทางไกลเงินต่างประเทศนะเงินที่ไม่คิดว่าจะได้หรือเงินที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายนะคะไม่ว่าจะเรื่องความป่วยความเจ็บความตายการชดเชยเงินประกันชีวิตต่างๆเหล่านี้ได้นะคะโดยภาพรวมนะคะดาวพฤหัสก็จะส่งผลกับชาวตุลนะทั้งในเชิงความเปลี่ยนแปลงได้นะคะการแบกรับนะแล้วก็มีความเป็นพินทุบาทพ่วงอยู่ด้วยในช่วงนี้นะคะส่วนลาภผลนะก็มีลุ้นนะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ในช่วง 3 เดือนนะคะก็คือพฤษภามิถุนากรกฎานะคะดาวพฤหัสโคจรเร็วกว่าปกติ โดยดาวพฤหัสนะคะไปโคจรนะหลังจากย้ายภพเรือนก็คือไปอยู่ในเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ของชาวเมษนะคะในช่วง 3 เดือนนี้นะคะดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะนะคะก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องของการลงทุนนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงขยับขยายก้าวหน้านะดังนั้นชาวเมษนะคะช่วง 3 เดือนนี้อาจจะมีเหตุนะได้เงินมาจากเรื่องการลงทุนได้นะคะเช่นมีจังหวะหยิบจับทำกำไรนะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะยังคงอยู่ในภพลาภะนะดังนั้นการงานบางอย่างนะหรือมีเหตุให้มีช่องทางในเชิงการหาเงินหารายได้นะคะได้เงินมาอย่างรวดเร็วได้นะในขณะเดียวกันนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สัมพันธ์กับการเงินนะบางคนก็คือทำงานใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะบางท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครัวเรือนนะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินเงินทองทองได้นะคะนอกจากนี้มันก็เป็นจังหวะที่สุภะก็คือการลงทุนด้วยนะชาวเมษจึงอาจมีจังหวะใช้เงินหยิบจ่ายเงินก้อนนะเนื่องด้วยมองเห็น สิ่งที่ทำกำไรในอนาคตนะหรือว่าช่วงนี้ไปสนใจเรื่องลงทุนต่อยอดเก็งกำไรนะคะหรือสนใจเรื่องการเงินการทองการลงทุนในแบบระยะสั้นนะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะในอีกความหมายหนึ่งก็คือเจ้าเรือนวินาศนะคะไปอยู่ในเรือนการเงินโคจรอย่างรวดเร็วนะคะ ในความหมายแง่มุมที่ดีนะการสนับสนุนเชิงลับทางการเงินนะคะมีบางครั้งก็คืออย่างที่บอกก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะมีคนเห็นความสามารถนะมีคนเกื้อหนุนมีแหล่งหยิบยืมทางการเงินนะหรือว่าได้เงินสนับสนุนลับๆมาจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงการมีโปรเจกต์โครงการทำส่วนตัวนะเรียกว่ามีช่องทางเฉพาะรู้คนเดียวนะในการหาเงินหาทองสร้างกำไรนะคะอย่างไรก็ดีนะคะคำว่าวินาศมันคือความรั่วไหลในส่วนหนึ่งนะก็คือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะช่วงนี้จึงเป็นจังหวะที่เงินทองอาจจะหมุนเวียนอย่างรวดเร็วนะเนื่องด้วยลงทุนอนาคตนะคะหรือว่าลงทุนต่อเนื่องนะมีเหตุให้ต้องหยิบจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการงานต่างๆนอกจากนี้นะคะบางท่านเป็นเงินสนับสนุนนะแต่ได้มาจากการก่อนหนี้ยืมสินก็ได้เหมือนกันเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะก็คือเรื่อง หนี้สินเรื่องของเครดิตวงเงินต่างๆนะรวมทั้งความหมายที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ได้ก็คือเงินทางไกลเงินต่างแดนต่างประเทศนะคะดาวพฤหัสตรงนี้นะคะจะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะก็ส่งผลดีก็มักจะเกี่ยวข้องกับ นวัตกรรมได้นะอะไรที่เป็นตามสมัยนะหรือว่าอะไรที่เป็นความสนอกสนใจของคนหมู่มากบางทีสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวเมษในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้นะคะนอกจากนี้เรื่องของเทคโนโลยีอุปกรณ์ทันสมัยอะไรที่เป็น ไฮเทคนะก็ส่งเสริมดีด้วยนะคะสำหรับดาวมฤตยูในภพเรือนการเงินนะก็ส่งผลให้เงินทองมันมักจะไม่ค่อยนิ่งนะคะและดาวมฤตยูอยู่ค่อนข้างนานนะอีกหลายปีนะคะดังนั้นสภาวะเงินทองของชาวเมษก็อาจจะส่งผลดีว่ามีเงินเข้ามาให้หมุนเวียนมากขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ดีมันก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งเหมือนเดิมนะเนื่องจากดาวมฤตยูก็ส่งอิทธิพลในเรื่องของความรั่วไหลทางการเงินอยู่เสมอนะคะดาวเสาร์นะคะยังคงประจำอยู่ในภพลาภผลของชาวเมษนะคะก็เรียกว่าเรื่องลาภผลทางการงานนะคะก็ยังมีอยู่นะโดยดาวเสาร์ก็ถือว่าได้มาตรฐานที่ดีนะคะชาวเมษก็จึงมีโชคลาภในเชิงการงานนะโดยเฉพาะดาวเสาร์นะคะก็มักจะเกี่ยวข้องกับความอดทนด้วยนะอะไรที่เป็นเชิงความสามารถพิเศษที่ต้องฝึกฝนมานานนะคะความสามารถประจำตัวพิเศษนะบางอย่างที่มีช่วงนี้ดึงเอาออกมาใช้มาขายนะหรือว่าเอามาทำมาหากินนะค่อนข้างดีนะในเชิงเรื่องความเชี่ยวชาญต่างๆนะคะนอกจากนี้มันส่งผลดีในเชิงมันอาจจะเป็นลาภผลนะเรื่องของการได้สินทรัพย์ในเชิงเลือกสวนไร่นาการเกษตรอะไรที่เป็นเชิงผืนดินนะบางทีก็จะส่งผลดีทางตรงทางอ้อมกับชาวเมษในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับในช่วง3เดือนนี้นะถือว่าดาวโคจรรวดเร็วอยู่ในกระเป๋าเงินของชาวเมษนะคะมีทั้งเรื่องการใช้จ่ายเงินนะโดยเฉพาะดาวอาทิตย์นะคะจะเดินโคจรอยู่ในโค้งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วยนะบางครั้งก็คือใช้จ่ายเงินมากเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารนะคะ มีเหตุให้จ่ายปุบปับฉับพลันเกี่ยวกับเรื่องส่งเสียภาระเลี้ยงดูนะอันนี้ก็มีได้นะคะในขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องของการมีโชคเฮงในเชิงการเงินได้เหมือนกันบางทีมันไม่ได้หมายถึงเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะก็คือเรื่องจังหวะได้งานดีนะงานที่ซื้อถูกขายแพงนะคะหรือว่าหยิบจับทำกำไรอย่างรวดเร็วนะในบางช่วงโดดเด่นเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดนะบางทีเป็นเชิงการประกวดประขันแย่งชิงประมูลนะหรืออะไรที่ไม่คิดว่าจะได้บางทีก็ได้มาแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะเรียกว่ามันจะเป็นช่วงที่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทั้งในเรื่องเสียเงินและก็ได้รับเงินของชาวเมษนะคะ ดาวพฤหัสนะคะในความหมายกว้างๆนะมันก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับความรู้ได้ด้วยสติปัญญานะคะเรื่องการเรียนการศึกษานะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะคะชาวเมษอาจจะมีเรื่องของเงินทองที่ไปเกี่ยวข้องกับ การให้ความรู้นะในเชิงการทำคอนเทนต์ก็ได้นะคะหรือว่าธุรกิจประเภทอบรมสัมมนาขายคอร์สต่างๆนะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะ3เดือนนะที่ได้เงินมาจากเรื่องเหล่านี้อย่างรวดเร็วนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นไปในเชิง ศึกษาอะไรช่วงนี้สมองไวนะในเชิงการหาเงินพลิกแพลงต่างๆนะคะหรือว่ามีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องหยิบจับรับงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรสมาคมก็ได้นะคะ โดยภาพรวมนะคะในช่วง3เดือนนี้นะคะก็จะมี activity เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองมีกิจกรรมที่ต้องใช้เงินนะคะเป็นทั้งได้เงินแล้วก็เป็นทั้งหยิบจับใช้จ่ายนะเรียกว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านนะว่าในส่วนจ่ายกับรับอันไหนมากกว่ากันนะคะ เป็นช่วงที่ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องสติปัญญานะคะ เรื่องของเหตุผลเดินโคจรรวดเร็วนะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องการลงทุนผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ รวมทั้งเรื่องมิจฉาชีพด้วยนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวเมษแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ